สวัสดีครับ วิดีโอตอนนี้ไม่ใช่วิดีโอบล็อกครับ ผมพูดตามตรงเลยว่าผมทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อขายของประทังชีวิตครับ ในช่วงปี 2563 เนี่ยเป็นปีที่โตติงต๊อง ตัดสินใจที่จะสต็อกของเป็นจำนวนมากเพื่อเอาไว้รับงานลูกค้าครับ มีของเต็มโกดังกันเลยทีเดียวเชียว และแน่นอนครับว่าเราเจอโควิด มันยกเลิกไม่ทันของมันออกจากโรงงานมาแล้วขึ้นเรือมาแล้วด้วยซ้ำครับ ตอนนั้นเนี่ยครับก็เลยตัดสินใจว่างั้นช่างมันเราเก็บเอาไว้ก่อนเผื่อว่าสถานการณ์จะดีขึ้นแล้วเราสามารถนำมาให้บริการกับลูกค้าได้เช่นเดิม แต่ว่ามันก็คงจะไม่จบในเร็วๆนี้ ผมจึงเอาออกมาขายครับ เหตุผลแรกเลยคือกูร้อนเงิน เหตุผลที่ 2 คือถ้าเกิดว่าเก็บไว้เฉยๆเนี่ย มันก็คงจะเสื่อมสภาพ ดังนั้นผมจะขายคุณในราคาต่ำกว่าทุน และผมมั่นใจครับว่านอกจากความคุ้มค่าที่คุณจะได้จากการที่ผมขายของให้คุณแล้ว คุณจะสามารถนำมันไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่าที่ผมทำในเวลานี้ครับ สิ่งที่ผมจะนำเสนอคุณในวิดีโอตอนนี้ครับคือไมโครโฟนติดเสื้อ ไมโครโฟนติดเสื้อเนี่ยครับเป็นไมโครโฟนที่ผมคุยกันไปคุยกันมากับโรงงานต่างประเทศครับให้ออกแบบให้ตรงต่อความต้องการของผมแล้วซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก นี่เรากำลังหมายถึงระดับเป็นร้อยตัวขึ้นไป แค่เรื่องขนาด ก็กินขาดแล้วครับ รอฟังราคาก่อนนะครับในตอนท้าย ขนาดเนี่ยครับเป็นจุดเด่นที่สำคัญที่สุดครับ มันเล็กมากครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยไม่เกิน 2.5 มิลลิเมตรผมจำไม่ได้ละลืมวัด แต่ว่าไม่เกิน 2.5 มิลลิเมตรอย่างแน่นอน ผมเอามาใช้ในงาน 2 ลักษณะครับ ที่ลูกค้าผมโปรดปรานเป็นอย่างมากอันที่ 1 เลยคืองานถ่ายทำครับทีวีโทรทัศน์ภาพยนตร์ หรืองานถ่ายรายการต่างๆ ที่เขาต้องการจะซ่อนไมโครโฟน ด้วยความเล็กของไอหัวนี้เนี่ยครับทำให้เราสามารถซ่อนไมโครโฟนในจุดที่เราอยากจะแหย่มันออกมา แต่ว่าไมโครโฟนทั่วไปที่หัวมันเส้นผ่าศูนย์กลางเกิน 7 มิล มันจะเห็นน่ะมันจะนูนน่ะมันทำไม่ได้อะตัวนี้ทำให้คุณได้ครับ ไม่ว่าจะซ่อนในปกเสื้อ คอเสื้อ รังดุม หรือใต้หน่อมเน็กไทหรือในบางงานครับ ถ้าเกิดคุณสามารถ match สีกับตัวไมโครโฟนได้ คุณดันมันขึ้นมาพ้นรังดุมเลยครับ กล้องถ่ายไม่เห็นครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งครับที่สำคัญไม่แพ้กันคืองานละครเวที งานละครเวทีเนี่ยครับ มันก็จะเป็นงานที่ต้องการซ่อนไมโครโฟนที่ติดศีรษะ ตรงกกหูแล้วก็ตรงขมับพอสมควร พอมันขนาดเล็กครับ ผมจึงสามารถซ่อนไมค์และติดไมค์ให้มันยื่นเข้าหาปากได้มากกว่าเดิม คนดูเนี่ยมองไม่เห็นกันเลยทีเดียวเชียว และที่สำคัญเลยครับคือผมมีเวอร์ชั่นสีขาวด้วยเวอร์ชั่นสีขาวเนี่ยเราทำมาเพื่อละครเวทีโดยเฉพาะครับ สีขาวเนี่ยครับตัวฉนวนของมัน ออกแบบมาโดยเฉพาะเลยครับให้อมสีครับที่มาจากปากกา marker Copic ถ้าเราใช้ปากกา marker Copic เนี่ยในการ paint สีผิว หรือ paint สีให้ match กับ costume มันจะเกาะยาวครับไม่หลุดไม่ลอกจนกระทั่งคุณล้างมันออกด้วยไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์อันนี้ถือเป็นเรื่องดีมากครับ คุณสมบัติต่อไปครับ เมื่อผมพูดแล้วว่ามันใช้สำหรับงานถ่ายทำและละครเวทีมันต้องสมบุกสมบันใช่ไหมครับ เรื่องเสียงเราไม่ต้องพูดคุณฟังผมอยู่ณขณะนี้อยู่แล้ว ความสมบุกสมบันของมันครับ คืออย่างนี้เลยฮะ ผมสามารถดึงอย่างนี้ได้เลย ผมไม่กลัวว่ามันจะขาดใน เพราะผมได้หารือกับโรงงานเอาไว้แล้วว่าไมโครโฟนตัวนี้รุ่นนี้ครับ ไม่ว่าจะดำหรือขาว จะต้องรับแรงครับที่เกิดจากมวลน้ำหนัก 7 กิโลกรัม ห้อยติดต่อกันได้ไม่ต่ำกว่า 1 ชั่วโมง ก่อนที่มันจะขาดใน นั่นหมายความว่าถ้าเกิดอยู่ดีๆครับ เราเอาไมโครโฟนตัวนี้ใส่ให้กับใครก็ตาม แล้วเขาเผลอครับทำ belt pack หล่นพื้น แล้ว belt pack มันห้อยไปห้อยมาต่องแต่ง ถ้าเกิดเป็นไมค์คลิปทั่วไปเนี่ยคุณจะเสียวแล้วครับว่ามันจะขาดในหรือไม่ ไม่ขาดครับ เพราะว่ามันรับน้ำหนักจากมวลได้ 7 กิโลกรัมติดต่อกันไม่ต่ำกว่า 1 ชั่วโมงนั่นเอง อันดับต่อไปครับคือสายที่มันอยู่ข้างในครับ หลายคนเนี่ยคงจะสงสัยว่าเส้นเล็กขนาดนี้เนี่ยมันมีฉนวนอยู่ข้างในด้วยหรือไม่ คำตอบคือไม่มีครับ อันนี้เป็นวิธีการออกแบบที่เปลืองต้นทุนมากๆครับ เพราะว่าข้างในเนี่ยทองแดงขั้วบวกขั้วลบเนี่ยมันพันไขว้กันเลยครับ แต่มันจะถูกเคลือบด้วยสาร enamel ซึ่งต้องใช้ความร้อนไม่ต่ำไปกว่า 275 องศาเซลเซียส ติดต่อกันไม่ต่ำกว่า 10 วินาทีในการทำให้มันระเหยออกแล้วเผยหน้าทองแดง นั่นหมายความว่าให้ตายยังไงถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้งานมัน abuse หนักๆแบบอย่างนี้ตลอดเวลา โอกาสขาดในต่ำมากครับ ผมสาบานได้เลยครับว่าตั้งแต่ที่รุ่นนี้เนี่ยผมสั่งมาแล้วลงตัว ไม่เคยเจองานไหนเลยที่มันกลับมาจากหน้างานแล้วสายขาดในไม่เคยมีเลยจริงๆครับ ยกเว้นกรณีของ connector บ้างบางครั้ง ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยอมรับกันได้ครับ ส่วนคุณสมบัติต่อไปครับ คือมันเป็นไมโครโฟนแบบ omnidirectional omnidirectional ในที่นี้ก็คือคุณจะเห็นแล้วครับว่าผมติดไมโครโฟนเนี่ยอยู่ในทิศที่มันไม่ได้เงยขึ้นปากผม ผมจะสามารถติดมุมไหนก็ได้ครับ มันเป็นไมโครโฟนที่เหมาะสมกับงานถ่ายทำโทรทัศน์ภาพยนตร์ถ่ายรายการต่างๆ รวมไปจนถึงละครเวทีอย่างแท้จริงครับ และอันนี้ครับสำคัญ คุณได้ยินเสียงของผมจากไมโครโฟนตัวนี้อยู่ถูกไหมครับ ผมมีแก้วน้ำ ผมวางแก้วน้ำ ผมเอาไมโครโฟนตัวนี้ แค่สะบัดครับ ก็กลับมาใช้งานใหม่ได้แล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือส่วนที่ผมเนี่ยใช้เงินเพื่อทำ prototype กับโรงงานสูงที่สุดเลยครับ ไมโครโฟนติดเสื้อที่ผมกำลังนำเสนอขายคุณอยู่ณขณะนี้ เป็นไมโครโฟนที่ไม่ใช่ waterproof ครับ มัน sweat proof นั่นหมายความว่าน้ำเกลือที่ออกมาจากเหงื่อของร่างกายคนก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ครับ สบายๆ คุณไม่ต้องเปลี่ยนไมค์ คุณไม่จำเป็นจะต้องมานั่งทำ redundant ใส่ไมค์2ตัว belt pack 2ตัวอีกต่อไป แม่งโคตร work เลยครับ นี่แหละครับก็คือคุณสมบัติเด่นๆ ที่ผมต้องการจะนำเสนอครับ พร้อมฟังราคากันแล้วหรือยัง หลายคนคงจะมองครับว่าราคาเนี่ยน่าจะแพงแน่เลย น่าจะทะลุเป็นหลักหมื่นแน่เลย ผมบอกคุณเลยครับว่าเนื่องจากว่าผมไปสั่งทำมาโดยให้ตีแบรนด์เป็น generic แต่ใช้ของเกรดเดียวกันกับบริษัทไมโครโฟนระดับโลก โรงงานที่ผมสั่งทำครับ เขาออกแบบแคปซูลคือหัวไมค์ตรงนี้ให้กับบริษัทเหล่านั้น ผมจึงสามารถได้ต้นทุนมาครับในราคาที่ถูกมาก ผมจะเสนอขายคุณ 2 configuration ครับ configuration ที่ 1 ครับ คุณจะได้ไมโครโฟน คุณจะได้คลิปจับไมค์ แล้วผมก็จะแปลงหัวอีกด้านหนึ่งครับ ให้ match กับตัว wireless microphone ของคุณทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่มีในท้องตลาด ไม่ว่าคุณจะใช้ Shure ไม่ว่าคุณจะใช้ Samson AKG Sennheiser Sony Lectrosonics Rode Wireless ต่างๆ เราสามารถใส่ให้คุณได้หมดเลยครับ อันนี้รวมไปจนถึง wireless microphone ที่ใช้สำหรับสาย content creator อย่าง Saramonic Comica และอื่นๆด้วยครับ หรือถ้าเกิดคุณต้องการจะเอาไปต่อตรงกับกล้อง เราก็มี offer ครับ เป็นหัวที่เป็น 3.5 มิลลิเมตร TRS แล้วก็สายต่อความยาวประมาณ 5 เมตรให้กับคุณอยู่ในชุดเลย ราคาครับของ solution แรกครับ configuration แรกเนี่ย ต้นทุนไมโครโฟนอย่างเดียวครับที่มาถึงผม อยู่ที่ประมาณ 6,500-6,800 บาทโดยประมาณ ผมจะขายคุณอยู่แค่เส้นละ 2,500 บาทครับ เส้นละ 2,500 บาทเท่านั้น นั่นหมายความว่าผมแปลงหัวให้คุณอย่างเรียบร้อย คุณจะเอาไปใช้กับอะไรบอกกูมา แต่ถ้าเกิดคุณต้องการสายต่อพ่วงให้ยาวขึ้น อันนี้จะมีค่าบริการเพิ่มเติมเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีนะครับ ใน configuration ที่ 2 ครับ คุณบอกว่างานของคุณเนี่ยเป็นงานมืออาชีพ คุณต้องการเสียงที่ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ ทำยังไงดี นี่ครับ ผมจะขายไปพร้อมกับ Preamp ตัวนี้ครับคุณจะต่อสายไมค์แล้วก็ปล่อย phantom มา คุณจะได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดจากไมโครโฟนตัวนี้อย่างแน่นอนครับ ที่เจ๋งครับก็คือ Preamp ตัวนี้ เป็นของ Shure Microflex เป็นของแท้ครับ เป็นของมือสองซึ่งผมมีเก็บเอาไว้เป็นจำนวนมากเพราะผมต้องเอาไปใช้รับงานออเคสตรา โดยราคาทุนของตัวนี้ครับก็คือไมโครโฟนรวม preamp ของ Shure เนี่ย part นี้มหาจักรขายอยู่ประมาณ 4-5 พันเหมือนกันนะครับ ก็จะอยู่ที่ 10,000 กว่าบาทครับ ผมจะขายในราคาเพียง 4,500 บาทเท่านั้น ไมโครโฟน กิ๊บจับ แล้วก็ตัว preamp 4,500 บาทเท่านั้น เอาไปเสียบสายไมค์ต่อตรงเข้ามิกเซอร์หรือตัวกล้องที่ปล่อย phantom 48 โวลต์ได้ คุณได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนครับ ผมบอกเลยครับว่ามีจำนวนค่อนข้างจำกัดครับ เหลือที่สุดแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 20 ตัวหรือ 20 ชุดแล้ว นั่นหมายความว่าคุณต้องรีบแล้วล่ะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมไม่ขายใน Facebook มา Facebook ตัวเองเนี่ยแหละครับ มีคนมาติดต่อขอซื้อค่อนข้างง่าย แล้วก็ไปได้อย่างรวดเร็วพอสมควรเลยครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมต้องการนำมาเสนอขายในวิดีโอตอนนี้ครับ ผมหวังว่าคุณจะสามารถนำมันไปใช้เป็นประโยชน์กับคุณได้มากกว่าที่ผมทำในช่วงเวลานี้ My loss your gain ผมไม่มีเงินจะแดกแล้วครับ ถ้าเกิดว่าช่วยเหลือกันได้ และคุณรู้สึกว่าเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้ ติดต่อผมมาเลยครับ อันหนึ่ง ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเรายังไม่รวมค่าส่ง ถ้าเกิดต้องการให้ส่งไปต่างจังหวัดหรือไม่สะดวกมารับเอง ไม่เกิน 200 บาทต่อ 1 การซื้อครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ